พวงระย้าลงมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะ ช่อไอ้ดอกช่อหนึ่งจะออกตามยอดพุ่มนะคะสองช่อพวงระย้าเหมือนโคมไฟเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าดอกเขาเป็นพวงค่ะ ดูนะคะ เป็นพวงระย้าเลยค่ะ เหมือนโคมไฟที่ประดับประดาบ้านเรานะคะ ต้นเขาจะเป็นพวงระย้าเหมือนโคมไฟเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าดอกเขาเป็นพวงค่ะว่าเป็นดอกอะไรค่ะ ส่วนยายอ่อนไม่รู้จริงๆค่ะ ไอ้ search ดูแล้วก็ยังไม่รู้อีกค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากรู้จริงๆค่ะสองช่อต่อยอดพุ่มเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ยายอ่อนจะถ่ายมุมนี้ให้ดูอีกค่ะ เห็นไหมคะ จะออกมาตามพวงระย้าลงมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะ ช่อไอ้ดอกช่อหนึ่งจะออกตามยอดพุ่มนะคะสองช่อดูแล้วไม่ใช่ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้ไหมคะว่านี่คือดูแล้วไม่ใช่ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้ไหมคะว่านี่คือต้นอะไร ช่วยเม้นมาบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ยายอ่อนเห็นว่าสวยงาม เลยแวะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดูแล้วไม่ใช่ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้ไหมคะว่านี่คือต้นว่าเป็นดอกอะไรค่ะ ส่วนยายอ่อนไม่รู้จริงๆค่ะ ไอ้ search ดูแล้วก็ยังไม่รู้อีกค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากรู้จริงๆค่ะสองช่อต่อยอดพุ่มเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ยายอ่อนจะถ่ายมุมนี้ให้ดูอีกค่ะ เห็นไหมคะ จะออกมาตามนะคะ ว่าคือนี่คือต้นอะไร ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะน้องค่ะ เป็นแบบใบเตยนะคะ เป็นพุ่มๆเลยค่ะ ยายอ่อนสังเกตแล้วทีแรกนึกว่าเป็นต้นวาสนา แต่ยายอ่อนพวงระย้าเหมือนโคมไฟเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าดอกเขาเป็นพวงค่ะ วาสนาแต่ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่ต้นวาสนานะคะ จะเป็นใบเป็นพุ่มค่ะ แล้วก็ช่อดอกจะออกตามพุ่มย้อยเป็น เห็นสวยงามมากเลยนะคะ ยายอ่อนก็อดที่จะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูไม่ได้ค่ะ สวยงามเป็น สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีกับความสวยความงามค่ะนะคะ ยายอ่อนก็ดูไม่ออกค่ะ ว่าเป็นต้นดอกอะไร ดูแล้วไม่ใช่ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้ไหมคะว่านี่คือต้น เห็นสวยงามมากเลยนะคะ ยายอ่อนก็อดที่จะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูไม่ได้ค่ะ สวยงามเป็นค่ะสองช่อต่อยอดพุ่มเดียวค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ยายอ่อนจะถ่ายมุมนี้ให้ดูอีกค่ะ เห็นไหมคะ จะออกมาตามต้นอะไร ช่วยเม้นมาบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ยายอ่อนเห็นว่าสวยงาม เลยแวะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูค่ะพวงระยะเหมือนโคมไฟเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าดอกเขาเป็นพวงค่ะน้องคะเป็นแบบใบเตยนะคะ เป็นพุ่มๆเลยค่ะ ยายอ่อนสังเกตแล้วทีแรกนึกว่าเป็นต้นวาสนา แต่ยายอ่อนต้นพุ่มๆพี่น้องคะเป็นยอดพุ่ม เป็นไม้พุ่มนะคะ แล้วก็ดอกก็จะออกมาตามยอดพุ่มพี่น้องคะออกมาตามยอดพุ่มพวงระยะเหมือนโคมไฟเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าดอกเขาเป็นพวงค่ะ ตามยอดใบค่ะ ตามยอดใบที่เป็นพุ่มๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยสวยงามเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ขนาดตามยอดใบค่ะ ตามยอดใบที่เป็นพุ่มๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยสวยงามเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ขนาดต้นอะไร ช่วยเม้นมาบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ยายอ่อนเห็นว่าสวยงาม เลยแวะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูค่ะนะคะ ว่าคือนี่คือต้นอะไร ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสองช่อต่อยอดพุ่มเดียวค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ยายอ่อนจะถ่ายมุมนี้ให้ดูอีกค่ะ เห็นไหมคะ จะออกมาตามพวงระยะเหมือนโคมไฟเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าดอกเขาเป็นพวงค่ะว่าเป็นดอกอะไรค่ะ ส่วนยายอ่อนไม่รู้จริงๆค่ะ ไอ้ search ดูแล้วก็ยังไม่รู้อีกค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากรู้จริงๆวาสนาแต่ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่ต้นวาสนานะคะ จะเป็นใบเป็นพุ่มค่ะ แล้วก็ช่อดอกจะออกตามพุ่ม ย้อยเป็นว่าเป็นดอกอะไรค่ะ ส่วนยายอ่อนไม่รู้จริงๆค่ะ ไอ้ search ดูแล้วก็ยังไม่รู้อีกค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากรู้จริงๆวาสนาแต่ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่ต้นวาสนานะคะ จะเป็นใบเป็นพุ่มค่ะ แล้วก็ช่อดอกจะออกตามพุ่ม ย้อยเป็นค่ะ ดูแล้วไม่ใช่ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ รู้ไหมคะ ว่านี่คือต้นเป็นพวงสวย เหมือนกับโคมไฟที่ห้อยระย้าในบ้านเราค่ะ ส่วนต้นนะคะก็จะเป็นใบนะคะ ใบแบบใบเตยค่ะ พวงระย้าเหมือนโคมไฟเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ให้เพื่อนๆ สังเกตนะคะ ว่าดอกเขาเป็นพวงค่ะ ต้นอะไร ช่วยเม้นมาบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ยายอ่อนเห็นว่าสวยงาม เลยแวะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆ ดูค่ะ ต้นอะไร ช่วยเม้นมาบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ยายอ่อนเห็นว่าสวยงาม เลยแวะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆ ดูค่ะ ต้นพุ่มๆ พี่น้องคะ เป็นยอดพุ่ม เป็นไม้พุ่มนะคะ แล้วก็ดอกก็จะออกมาตามยอดพุ่มพี่น้องคะ ออกมาตามยอดพุ่ม วาสนาแต่ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ คะ ไม่ใช่ต้นวาสนานะคะ จะเป็นใบเป็นพุ่มค่ะ แล้วก็ช่อดอกจะออกตามพุ่ม ย้อยเป็นดูนะคะ เป็นพวงระย้าเลยค่ะ เหมือนโคมไฟที่ประดับประดาบ้านเรานะคะ ต้นเขาจะเป็นพวงระย้าลงมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวยงามค่ะ ดอกช่อหนึ่งจะออกตามยอดพุ่มนะคะ สองช่อ ยายอ่อนถ่าย ยายอ่อนยังอดที่จะบอกว่าสวยไม่ได้ค่ะ เม้นบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ว่านี่คือต้นอะไร ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ว่านี่คือต้นอะไร ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ต้นอะไร ช่วยเม้นมาบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ยายอ่อนเห็นว่าสวยงาม เลยแวะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆ ดูค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ นะคะ เพื่อนๆ จ๋า สวัสดีกับความสวยความงามค่ะ ยายอ่อนถ่าย ยายอ่อนยังอดที่จะบอกว่าสวยไม่ได้ค่ะ เม้นบอกยายอ่อนด้วยค่ะ ตามยอดใบค่ะ ตามยอดใบที่เป็นพุ่มๆ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เนี่ยสวยงามเลยนะคะ สวยงามจริงๆ ค่ะ ขนาดพวงระย้าลงมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวยงามค่ะ ดอกช่อหนึ่งจะออกตามยอดพุ่มนะคะ สองช่อ สุขสดใสนะคะ วันนี้เช้าวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ ยายอ่อนนำดอกไม้สวยๆ มาให้เพื่อนๆ วาสนาแต่ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไม่ใช่ต้นวาสนานะคะ จะเป็นใบเป็นพุ่มค่ะ แล้วก็ช่อดอกจะออกตามพุ่ม ย้อยเป็น ไม่ใช่นะคะ ยายอ่อนดูแล้วค่ะ ยายอ่อนดูแล้ว นึกว่าเป็นต้นพวงระย้าเหมือนโคมไฟเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ให้เพื่อนๆ สังเกตนะคะ ว่าดอกเขาเป็นพวงค่ะ ค่ะ ว่าเป็นดอกอะไรค่ะ ส่วนยายอ่อนไม่รู้จริงๆค่ะ ไอ้ search ดูแล้วก็ยังไม่รู้อีกค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากรู้จริงๆ ไม่ใช่นะคะยายอ่อนดูแล้วค่ะ ยายอ่อนดูแล้ว นึกว่าเป็นต้นอะไร ช่วยเม้นมาบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ยายอ่อนเห็นว่าสวยงาม เลยแวะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ต้นอะไร ช่วยเม้นมาบอกยายอ่อนด้วยนะคะ ยายอ่อนเห็นว่าสวยงาม เลยแวะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูค่ะ พวงระย้าลงมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะ ช่อไอ้ดอกช่อหนึ่งจะออกตามยอดพุ่มนะคะสองช่อนะคะสองช่อต่อ